อ่ะอึบอึม
เอามาปิดอีแฮม
<laughs>
ตัวก็สิเป็นอีหยังห้าวผ่าซื่อๆบ่เป็นหยังดอก
เริ่ม เริ่มแล้ว
บ้านเฮาอีสานบ้านเฮาก็สิจังซี่ค่ะ ท้ายละติ
ได้แล้ว
<laughs> พี่น้องมากินข้าวน้ำข่อย ลงลายเดือดเดือดคำคำอันสองทุ่มกว่าแล้วแล้วเบิ่งดูล่ะ ตำหอยเชอรี่กับตำปูดอง สองสองทุ่มกว่าแล้วมื้ออื่นสิสาผมสาเป่าพร้อม ไข่ไข่เป็ดต้มจ้ะพี่น้อง เอาข้าวกับแม่นข้าวอัน ข้าวอันไปบ้านพี่น้องพี่น้องสิเป็นบุญเขาเฮ็ดข้าวกั้งแล้วเบิ่ง
คุณใช่กัน
เออกับมาอุ่นใส่กันเอามาให้เอาเอาเอา เอาอุ่นใส่กัน
เขาไปเอาที่ใดเขากัน
อืมเขาเฮ็ดเด้
อืมพี่แม่กับพ่นอนเนาะ
มัน
เขาอีตัว
ว่าสิกินหยังกูจะเอาหยังแม่เอาเอาหยังพี่แม่นั่งเบาไปเอา มากับพี่น้องมากินน้ำกัน เสียงพี่แม่เบาแหละ เอาหยัง
เอาแบน
ตำหุ่ง
ตำตำบักฮุ้งนี่ตำปู
เรือแบนมาแล้วนะ พ่อของคำ
อืมเอาเอาเปิดให้แล้ว
ตำปูตำมะฮุ่ง
เอาเด็ก
เป็นตาแซ่บแท้หนึ่ง
อืมจะกินบ่ทัน
อืมเอากินเด็กดื่นไปนะก็กินแข่งกันนะ
อืมบ่เอาดอก เพชร จ้าสูกินได้กินเลย
แบนผู้กำกับ แบนผู้กำกับกินเมื่อละกวดว่าสั้นเบิดจ้ะ แต่ออกจากโรงพยาบาลมา ขอบคุณให้เราอยู่ดีไม่แห้ง
อืมให้ร่ำให้รวยเด้อผู้กำกับ
คนมักเงินเนาะเว้าขึ้นมีแต่ลำแต่รวยให้เราอยู่ดีไม่แห้งเงินทองเรามีอยู่แล้ว
อืม
สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีไม่แห้ง เป็นขวัญใจ
ให้สุขภาพแข็งแรง
คันว่าล่ะ
เออเป็นขวัญใจของชาวแว้งน้อยตลอดไป
ให้อยู่ดีมีแห้งเออ
คนหักเล่าเด้ภูมิกับแล้ว
อืม
แมนอยู่
เข้าถึงประชาชน
แมนแมน
เดี๋ยวเบิ่งเจ้าหู
อืม อืมเราเป็นคนเข้าถึงประชาชนนี่แหละเขาเอิ้นว่าผู้นำโดยแท้จริง
งานกับพี่น้อง เขาจะแซ่หอดอีปู
สิไปนอน
ไปไปมาซ่าอย่างนี้
เอา เพิ่นว่าปูหน้านี่กับนี่อัน อันพยาธิหลายได้ละตีเพิ่นว่า
ยากเป็นหยังที่บ่มี
ยังอยากเว้าน้ำเฮาอยู่
ลังคนน่ะตื้ออ้อน เห็นอยู่กับพญามันตัว
เจ้าคือเคยเบิ่งวิดีโอหมอเปิดให้เบิ่งอยู่
โอ้ยอย่าเว้าเลยเถอะ
<laughs> ตอนกินข้าวอยู่นี่
อ่า
ทำท่าบ่กินเอิ้นตะเว้นบ่กิน
กินตะเวนมันสิบ่อ้วน
ตุคอยกินปลาแดกกันนั่นวะตำปลาแดกพริกฟ้าผ่าน แล้วก็กินสมหมูห่อหนึ่งแล้วเมียดจัดเลยเฉพาะก็สดน้ำต้มไก่
หมูบ่กินก็กิน
เอ้ย
เพิ่นก็คั่นกินข้ามือจังสั่นละแม่
แซ่บมันเป็นแล้วเด้ล่ะอืม
เรากูได้กินแล้วบ่มีซ้ำ
<laughs>
บ่เห็นจักเที่ยได้ยินแตะขัน
เอ้ยแม่
แม่แม่เจ้าจะมาเว้าของสั่นยามข่อยถามว่าแม่จะเอาสุกหมูบ่
เออ บ่
ขีดจะมาบอก บ่เขียดพวก
<laughs> มื้อเช้าล่ะจะได้กินแท้ล่ะ
กิน
มื้อเช้าล่ะพอดีแม่เดี๋ยวสิกินข้าวกับถั่วหมูเด้อมื้อเช้าล่ะบอกไว้เลยห้ามมีคือตอนแนวอื่น กับไก่นี่ล่ะ
แต่ถั่วหมูก็ได้
อืมโอเค
เงาะคืออยากเลยเนาะจังกะว่าเต็มปากเต็มคำ
ยามใดได้ยินแต่ว่ากันกูบ่ได้กินว่าติ <laughs> มันอันนางอ่อนๆมุนๆดีดีแม่ดียุ่งกันนะ นางมันบ่แข็งจนสิกินได้ที่ดอก
ดีแล้วล่ะซื้อเขาดูๆเขาสิได้เอามาขายคันเขาเอาหยังมาขายแล้วบ่ซื้อเขา
เอามาเช้านี้ข่อยซื้ออัน คิดอยากยำพะนะ
พ่อค้าแม่ค้าเอาหยังมาขายน่ะกับพยายามซื้อเพิ่นแน่ เพิ่นสิแล้วมาขายอีก
จักว่ามันหยังแน่โซนมา
แซ่บจ้ะพี่น้องข่อยตำมาตั้งมื้อเว้นนี่ยายละเตี๋ยวมาใส่ตู้ไว้ข่อยไปบ้านงาน อืม ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้ะ
กินเด็กๆผู้เดียวเนาะ อ่ะอึบอึม
เอามาปิดอีแฮมมึง
<laughs> โอเค